ท็อปโฟร์ พรีเมียร์ลีกมันกว่าเยอะ ใน SoccerSuck News กับผมต้องวิสิตวันนี้ครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทุกช่องทางของ SoccerSuck ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าลุ้นกันสนุกนะครับสำหรับพื้นที่ท็อปโฟร์ที่พร้อมเดือดในช่วงโค้งสุดท้าย เมื่ออาร์เซนอลบุกไปถล่มเอาชนะเชลซีได้ถึงถิ่น สี่ ประตูต่อ สอง และเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ matchday ที่ผ่านมาศึกชิงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใบสุดท้ายพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับส่วนกลุ่มแย่งแชมป์ก็หนีไม่พ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลซึ่งเราเคยทำคลิปไปเมื่อวันก่อนนะครับย้อนดูกันได้ที่ลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับขณะที่เชลซีอันดับ สาม ปัจจุบันครับถ้าพูดกันตามตรงก็น่าจะลอยตัวไปเรียบร้อยนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้ผลงานกระสับกระส่ายเหลือเกินและมีโอกาสร่วงที่ สาม ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะนำสเปอร์อยู่เพียงแค่ สี่ แต้มและอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้นซึ่งแข่งมากกว่าทั้งสองทีมอยู่ หนึ่ง นัดในก่อนหน้านี้นะครับแต่ปัจจุบันก็คงไม่เป็นปัญหาสำหรับลูกทีมของโทมัสทูเคิลแล้วล่ะครับแต่ทั้งนี้เชลซีก็ยังคงมีเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวูฟแฮมตันและเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ยังต้องให้กังวลและโฟกัสกันยาวๆถ้ายังรักษาฟอร์มที่ดีไม่ได้นะครับสถานการณ์ก็อาจจะพลิกได้เหมือนกันแต่ที่เข้มข้นจัดๆเลยนะครับก็คืออีก สี่ ทีมที่เหลือคืออันดับ สี่ ครับอาร์เซนอลที่แข่งไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดมี หกสิบ คะแนนแต่ยังคงต้องมีคิวเจอกับทีมลุ้นท็อปโฟร์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์ ขณะที่อันดับ ห้า ครับสเปอร์แข่งไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดมี ห้าสิบแปด คะแนนยังคงมีเกมหนักให้รอรับมือนะครับอีก สอง นัดนั่นก็คือลิเวอร์พูลที่ไม่อาจทำแต้มหลุดมือได้อีกแล้วนะครับและการทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับอาร์เซนอล อันดับที่ หก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่งไปทั้งหมด สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบสี่ คะแนนอาจจะต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุดเพราะมีการแข่งมากกว่าเชลซีถึง สอง นัดและมากกว่า หนึ่ง นัดทั้งอาร์เซนอลและก็สเปอร์นะครับแต่ในนัดต่อไปจะมีคิวเปิดบ้านรับมือกันมาเยือนของเชลซีซึ่งอาจจะเป็นแมตช์สำคัญอีกหนึ่งแมตช์นะครับที่อาจจะชี้ชะตาของทั้งสองทีมได้เลยในการเรียกโมเมนตัมในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับ และอันดับที่ เจ็ด เวสต์แฮมแข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบสอง คะแนนลูกทีมของเดวิดมอยนะครับณเวลานี้น่าจะเป็นเน้นที่เกมยูโรปาลีกมากกว่าที่สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จแล้วนะครับเนื่องจากในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ของพวกเขายังคงมีก้างชิ้นใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ในนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลและหลังจบบอลยุโรปนะครับก็มีคิวเปิดบ้านเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งเมื่อมองจากขนาดทีมแล้วนะครับสถานการณ์คงต้องบังคับให้เดวิดมอยและลูกทีมต้องเลือกทางใดทางหนึ่งแล้วล่ะครับและเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะสามารถเข้าวินยึดตั๋วยุโรปใบสุดท้ายได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับได้รู้ความจริงได้ยิ่งกว่าฟุตบอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ SoccerSuck ด้วยนะครับ